ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Denzel แหล่งรวมเทคโนโลยีล้ำยุคอาวุธยุทโธปกรณ์และยานเกราะแห่งอนาคต ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามสุดล้ำแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลย วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับยานรบที่ถูกขนานนามว่า สัตว์ร้ายแห่งสนามรบ รถถัง Firefang Executioner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อบดขยี้ทุกสิ่งในสนามรบ มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ไฮบริด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้ามาพร้อมเกราะป้องกันอัจฉริยะที่สามารถปรับตัวตามประเภทขององค์การโจมตีได้ทันที อาวุธหลักคือปืนใหญ่แม่เหล็กขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แม็กลบเจ็ดที่สามารถยิงถล่มเป้าหมายได้ไกลกว่า สี่ กิโลเมตรด้วยความแม่นยำสูงและแน่นอนมาพร้อมระบบ เอ ไอ Valkyrie Combat ที่ช่วยตรวจจับและวิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ มันยังมีโหมดเงียบสำหรับปฏิบัติการในเมือง และทำความเร็วได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนพื้นที่เปิด Firefang ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือคำเตือนถึงศัตรูทุกคน นี่คือ Denzel แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า